ยกันประเด็นสังคมจากแก๊งโอริโอที่มาอยู่ในชีวิตจริงหลังจากมีอิทธิพลอยู่ในเกมใช่ไหม
อืมอิน
เราใช้สรุปแบบนั้นก็ได้อะเนาะ
ค่ะก็เป็นแก๊งที่อินจากเกมเนี่ยแหละเพราะว่าโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยก็เริ่มมีคนทยอยออกมาแสดงตัวแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยโดนทำร้ายร่างกายไปจนถึงโดนทำร้ายจิตใจอย่างเคสล่าสุดเนี่ยหนึ่งในสมาชิกของแก๊งเนี่ยออกมาก่อเรื่องก่อราวจนพ่อแม่เนี่ยต้อง
ครับ
มายกมือขอโทษอะ
ใช
ตัวของเขาเองเขาก็ไม่ได้กลับเข้าไปในบ้านเลยคราวนี้มันมีเยอะมากอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะทั้งทำร้ายร่างกายทั้งโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการไปพาดพิงถึงพิธีกรคนดังมีการเข้าถึงทะเบียนราษฎร์ได้มีการตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาเก็บค่าปกครองในการที่จะไปจัดการสำหรับบางคนที่ตัวเองคิดว่ามีความผิด
่ อืม อือหือ
อย่างที่บอกว่าที่เรียกศาลเตี้ยเนี่ยแหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยความผิดที่จะสามารถเอาผิดได้จริงๆเนี่ยมันมีกี่กระทงกันแน่แล้ววีรกรรมของเขาเนี่ยมันรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรกับสังคมมากขนาดไหนวันนี้เราได้รับเกียรติจากทนายความทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีทนายเกิดผลค่ะ
อ่า สวัสดีครับท่านเอกพลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณธีรวัฒน์คุณขจรกิจครับ
ค่ะ
ครับ
จากพฤติกรรมพฤติการทนายค่ะเราสามารถที่จะแบ่งแยกเป็นกระทงใหญ่ๆได้กี่กระทงอะคะสำหรับเคสของแก๊งโอริโอ
ก็มีความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายบุกรุกในเคหสถานร่วมกัน
ชัดเจน
ครอบครองอาวุธปืน นะครับแล้วก็พรบคอมค่อนข้างจะหลายกระทงนะครับ
อืม โอ้
ค่ะ
แต่ว่าโดยหลักก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายครับ
โห
ที่ชัดเจนนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะคราวนี้ในการทำร้ายร่างกายเนี่ยด้วยความที่มันมีหลายเคสหลายกรณีอะค่ะ มันต้องแยกไหมคะหรือว่ามัน
เป็นกรรมเป็นวาระยังไงฮะ
ต้องแยกครับต้องแยกเป็นต่างกรรมต่างวาระไปแต่มันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายที่มาแจ้งความครับ
อ
ตรงนี้
ื ม
ถ้าผู้เสียหายหลายคนก็หลายกรรมนะครับ
ครับ
ก็แปลว่าตอนนี้ใครที่ได้รับความเดือดร้อนเขาก็จะต้องมาแสดงความจำนงที่สถานีตำรวจ
ครับ
ว่า เขาได้รับความเดือดร้อนนะตรงนี้มันมีหมดอายุไหมคะสมมติว่าเขาโดนทำร้ายมาหลายปีแล้วหลายเดือนแล้ว
ความผิดฐานทำร้ายร่างกายร่วมกันทำร้ายร่างกายมันขึ้นอยู่กับว่า มันกระทำความผิดแบบไหนเช่นทำร้ายร่างกายธรรมดาอายุความก็5 ปี 10 ปีใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้า ร่วมกันทำร้ายร่างกายโดยมีอาวุธอย่างเงี้ยมันก็โทษสูงขึ้น
อ๋อ ครับ
15 ปีแบบนี้นะครับอายุความยังไม่หมดหรอกครับในระยะ 10 ถึง 15 ปีนะครับ
อ๋อ
อาวุธแต่ละอย่างก็มีโทษแตกต่างกันด้วยถูกไหมฮะ
อาวุธปืนเนี่ยโทษหนักสุดครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดนับเฉพาะอาวุธปืนนะคะทนายเกิดผลค่ะแค่โชว์อย่างเดียวแต่ยังไม่ได้มีการลั่นไกอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันมีรายละเอียดของการดำเนินคดีหรือว่าลงโทษยังไงคะ
ครับ ถ้าลั่นไกก็มีความผิดฐานพยายามฆ่าสิครับ ถ้าโชว์อย่างเดียวก็ไม่
ถ้าโชว์อย่างเดียวถ้าขู่
ถ้าโชว์อย่างเดียวก็มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายโดยมีอาวุธ ค
อืมข่มขู่ ความ
ข่มขู่
อืม
กักขังหน่วงเหนี่ยวโอ้หลายข้อหาครับกักขังโดยใช้กักขังโดยมีอาวุธปืนเช่นอุ้มคนขึ้นรถตู้แล้วบังคับขู่เข็นด้วยการมีอาวุธปืนซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญาก็ยอมความไม่ได้แล้วก็โทษสูงด้วยครับ
อ่า อืม
ทีนี้เรียนปรึกษาอย่างนี้ค่ะมีผู้เสียหาย1รายนะใน1รายเนี่ยเหตุการณ์เป็นไปตามนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวบรรทัดสุดท้ายเดี๋ยวจะขออนุญาตถามทนายเกิดผลนะคะว่ามันจะต้องคดีไหนบ้างคือเขาเนี่ยโดนนางนกต่อชวนไปเพื่อที่จะเหมือนล่อไปเพื่อที่จะไปเจอแก๊งนี้พอไปเจอแก๊งนี้เนี่ยก็โดนอุ้มขึ้นรถตู้แล้วใช้มีดจี้เอวแล้วจากนั้นอีกคนนึงก็โชว์ปืนขู่แล้วก็ซ้อมซึ่งเป็นการซ้อมตั้งแต่ตี 1จนถึงตี 5ซ้อมบนรถแล้วก็โดนขู่อีกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเลือดเลอะเบาะรถนะโดนอีกนะจนเขามีภาพหลักฐานเป็นหน้าที่บวมแล้วขาของเขาก็ผิดรูปไปเลยแล้วหลังจากนั้นระหว่างทางเนี่ยเขาก็โดนสั่งให้แก้ผ้าจนหมด แล้วก็สั่งให้ ขอโทษนะคะคือช่วยตัวเองแล้วตัวของฝั่งผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยก็ถ่ายคลิป
ครับ ครับ
แล้วก็รุมกระทืบอีกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปปล่อยที่ป่าแล้วก็สั่งให้นั่งคุกเข่าแล้วก็มีการให้ทำท่าคือเอาหัวเนี่ยดิ่งลงไปที่พื้นแล้วก็ให้เคี้ยวก้นบุหรี่ที่ยังจุดอยู่ซึ่งก้นบุหรี่นั้นเนี่ยก็ตกอยู่ตามพื้นเนี่ยแหละแต่เอามาจุดไฟ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ให้อ้าปากแล้วโชว์ดูว่าก้นบุหรี่อยู่ในปากไหมและถ่ายรูปแล้วก็ซ้อมอีกยกหนึ่ง อ่ะถ้าพฤติการเท่านี้เขาจะโดนคดีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกคือรวมทั้งตัวของนางนกต่อคือร่วมกันใช่ไหมครับร่วมกันผมใช้คำทั้งหมดเนี้ยร่วมกันหมดเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ร่วมกันทำลายผู้อื่นทำลายร่างกายผู้อื่นโดยมีอาวุธ
โดนด้วยค่ะ
ครับร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นโดยมีอาวุธ นะครับ ร่วมกัน ข่มขืนจิตใจหรือกระทำการใดหรือไม่กระทำการใดให้ผู้อื่นยอมจำนน
ค่ะ
ตามมาตรา309นะครับ
ครับ
โดยมีอาวุธ
ค่ะ
แล้วก็พรบคอมนะครับ คือเขาดูหลายกระทงต่างกรรมต่างวาระเลยครับแบบนี้
อืม
ผิดตั้งแต่เริ่มจับกลัวเขาไป จนถึงปล่อยตัวลง
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปใส่คลิปไว้เนี่ย
ค่ะ
อัตราโทษค่อนข้างสูงทั้งนั้นเลยครับ5 ปี 10 ปีขึ้นทั้งนั้นเลย
อืมซึ่งอันนี้ก็จะมาแล้วแต่กรรมแต่วาระแล้วก็มาบวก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 กัน
ใช่ครับเมีย
อืม
ร่วมกันทำร้ายร่างกายก็กระทงหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
กักขังหน่วงเหนี่ยวโดยมีอาวุธปืนก็กระทงหนึ่งใช่ไหมครับ บังคับให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดก็อีกกระทงหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นบังคับให้อมบังคับให้แก้ผ้าบังคับให้
บาง
คืนอะไรนะ ก้นบุหรี่ก็
กินบุหรี่ก้น
ค่ะ
กระทงหนึ่งมันต่างกรรมต่างวาระหมดเลย
ค่ะ
อ๋อเอ๊ะแล้วอย่างนกต่อเนี่ยสมมุติว่าไม่ได้ร่วมในการทำร้ายร่างกายอะไรเลยเหมือนกับแค่ประสานนัดมาเฉยๆเนี่ย จะโดนลักษณะแบบนี้เหมือนกันกับในแก๊งทั้งหมดเลยเหรอฮะ
ความผิดเท่ากันไหม
เขาจะผิดเฉพาะส่วนที่เขาหลอกลวงมาให้กระทำความผิดเช่น
อืม
เขารู้อยู่แล้วว่าหลอกมาอันเนี้ยจะถูกอุ้มขึ้นรถเราก็ต้องรู้ตรงนี้อยู่แล้วว่ากักขังหน่วงเหนี่ยว
ค่ะแล้วถ้า
อืม
แต่หลังจากที่อุ้มขึ้นรถไปแล้วเขาไม่ได้ไปด้วยเขาอาจจะไม่ต้องรับผิดตรงนี้
อ
แต่ผิดในเบื้องต้น
ืม
ครับผม
อืม
ค่ะคราวนี้ถ้าเกิดเขาจะอ้างอย่างนี้ได้ไหมคะว่าเขาเองก็โดนขู่มาว่าถ้าเขาไม่ไปเรียกคนนี้มา
อืม อ่า
เขาจะโดน ตรงนี้มันจะ
เขาอ้างได้ครับแต่ศาลจะเชื่อหรือไม่เชื่อขึ้นฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นอีกเรื่อง ถ้าศาลเชื่อเขาก็มีความผิดแต่ศาลจะยกเว้นโทษให้แค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องเหตุจำเป็นครับถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นว่า
อืม
ไม่สามารถขัดขืนได้เพราะถ้าขัดขืนเขาอาจจะถูกทำร้ายเองแบบนี้
ค่ะ
อ่าอืม
แต่ศาลจะเชื่อหรือเปล่าล่ะ
อืม
ศาลเชื่อ ก็ยังมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
มีบางคนในแก๊งเนี่ยที่เหมือนเขาอ้างไปประมาณว่าเขาเป็นฝ่ายเหมือนโดนกระทำก่อน อ้างลักษณะแบบเนี้ย
อืม
ฟังไม่ขึ้นครับฟังไม่ได้
อืม ครับแล้วเราแล้วจะในทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยจำเป็นจะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรฮะไปสืบสวนด้วยไหมฮะว่ามันมีการกระทำจากใครมาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เกี่ยวข้องเลยครับเพราะว่าการกระทำเนี่ยไปเอาเขาถือเป็นเรื่องเฉพาะเหตุการณ์นั้นสิ่งที่คุณอ้างว่าคุณเคยถูกกระทำก่อนทำไมคุณไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีล่ะคุณมีสิทธิ์อะไรที่ไปทำเขาคืนแบบนั้นน่ะแล้วมัน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ต่างกรรมต่างวาระถ้าเขาถูกกระทำทันทีแล้วเขาโต้ตอบคืนทันทีอย่างนี้ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเขาถูกกระทำก่อนแล้วแค่หรือว่าเขาบอกรุ่นน้องผมถูกกระทำก่อน
อืม
มันก็คนละคนไม่เกี่ยวอะไรกับเขา
อ
อื
ื
ม
ม
ใช่ไหมครับถ้าเป็นรุ่นน้องก็รุ่นน้องก็ไปแก้แค้นก็อาจจะอ้างได้ว่าบันดาลโทสะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวเขาไม่เกี่ยวเลยครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งมันระยะเวลามันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
อืม ครับ
อืม
เช่น รุ่นน้องถูกทำร้ายเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วคุณมาทำร้ายเขาอาทิตย์นี้ มันช่วงระยะเวลาเนี่ยมันไม่มีเหตุอ้างเ
อ๋
ค่ะ
พราะคุณสามารถไปแจ้งความหรือไปดำเนินคดีอะไรก็ได้
อ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณอ้างตัวนี้อ้างไม่ขึ้นหรอก
อ่ะทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะทนายค่ะมันเป็นเรื่องของการเข้าถึงทะเบียนราษฎร์
อืม
ตรงเนี้ยถ้าเกิดมีการอ้างว่าสามารถเข้าถึงทะเบียนราษฎร์ได้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเอา <coughs> ขออภัยค่ะเอาผิดตรงไหนได้บ้างคะ
มัน เองเข้าถึงเองไม่ได้หรอกนอกจากเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเช่นฝ่ายปกครองหรือตำรวจ
เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาสืบได้ว่า ไหนถ้าเจ้า หน้าที่รัฐคนนั้นน่ะ ข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่มีอำนาจหรือโดยไม่ชอบก็จะเป็นความผิดฐาน157ใช่ไหมครับเป็นความผิดตาม157แล้วไอ้พวกเนี้ยไอ้แก๊งโอริโอเนี่ยที่ไปใช้เจ้าหน้าที่รัฐทำแบบก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ต้องรับผิด
อืม
อืม
ชอบ1 ใน 3เหมือนกันครับ
ครับครับแล้วทนายเกิดผลพอจะมีเบาะแสทราบๆไหมเพราะว่าเห็นมีผู้ฟังบางท่านก็มีแจ้งมาเหมือนกันว่าทั้งตำรวจทั้งที่อำเภอข้าราชการเทศบาลต่างๆเนี่ย
อืม
พวกเนี้ย เคยได้ยินเบาะแสบ้างไหมฮะ ในการที่จะเอาทะเบียนราษฎร์ออกมาให้กับคนที่จ่ายเงิน
มันตรวจไปยากครับมันตรวจไปยากเลย
อืม
เราสามารถไปที่กรมการปกครองเพื่อไปขอตรวจสอบได้ว่า
ใครเข้าไป
ใครที่เข้าไปถึงข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์เรา
อืม
อื
มันจะมีชื่อคนที่เข้าถึงข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์เราได้เลยครับซึ่งจะเป็นเจ้าพนักงานนั่นแหละ
ม อ๋
อืม
นะครับเราตรวจสอบได้อยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้
อครับ
กรณี
แต่
อืม
ที่
ว่าคนที่ไปจะต้องเป็นผู้เสียหายก็คือเจ้าของข้อมูลนะ
ค่ะ ค่ะที่โดนเอาไปเปิดเผยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะคราวนี้มันมีบางเพจค่ะทนายค่ะที่เขาบอกว่ารับค้นหาทะเบียนราษฎร์จ่ายเงินมา500ถึง1,000
อืม
บาทเนี่ยเขาสามารถค้นหาได้เลยตรงเนี้ย
มันทำผิดกฎหมายอยู่แล้วไงครับมันทำไม่ได้ครับ
อ่า ค่ะ
อืม
มันทำไม่ได้มันเป็นการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ หากินแบบนี้ไง
อืม
และแต่ก่อนที่จะเป็นข่าวนี่ก็ไม่มีใครเจ้าหน้าที่รัฐท่านไหนก็ทราบ <laughs> เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ทราบ
หมายความว่า ไม่มีใครทราบเรื่องเกี่ยวกับการ
ใช่จนกระทั่งเป็นข่าว
พวกนี้เลยแหละฮะการใช้
เพราะมันไม่มีผู้เสียหายไงครับ
อืม
พอไม่มีผู้เสียหายก็ไม่มีใครรู้เราก็ไม่รู้ว่าการค้นเนี่ย
อ๋อ
ค้นโดยชอบหรือไม่ชอบเพราะว่ามันไม่มีผู้เสียหายมาร้องไงครับ
อืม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 ึ
ค่ะ ซ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะ ต้องมีการรับผิดชอบจากพ่อแม่ของผู้ที่ก่อเหตุด้วยหรือเปล่าคะ หมายถึงว่าด้วยอายุ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เยาว์หรือเปล่าคนหนึ่งคนที่กระทำความผิดอายุเกินถึง20ไหมถ้า
ของ
อืม
คนไหนที่ทำความผิดอายุน้อยกว่า20เรียกว่าผู้เยาว์
ครับ
ผู้เยาว์พ่อแม่ต้องรับผิดชอบร่วมครับ
อ่า
ครับ ไม่ว่าการกระทำของลูกพ่อแม่จะรับทราบรู้เห็นหรือไม่ก็ตาม
ในส่วนอาญาเขาคงไม่รู้หรอก
อืม
แต่ในส่วนทางแพ่งกฎหมายบังคับ
อืม
ว่าการผู้เยาว์ไปละเมิดต่อบุคคลอื่นเช่นไปทำร้ายร่างกายไปข่มขืนกระทำชำเราไปลักทรัพย์
อืม
กฎหมายบังคับเลยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลต้องร่วมรับผิดชอบ
อ
อืม
แต่ในทางอาญาเขาคงไม่รู้อยู่แล้วแต่ทางแพ่งรู้ไม่รู้กฎหมายก็บังคับว่าคุณต้องรับผิดชอบ
ืม ฮะ
อืม
อ๋อแต่นอกจากว่าเกิน20ไปแล้วอันนั้นก็จะเป็นในการกระทำของผู้กระทำเองละผู้ปกครองไม่
เพราะอันนั้น เป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะไปแล้วไม่ใช่ผู้เยาว์
ครับ อืมอืม
ขออนุญาตถามแทนคนที่มีความกังวล สำหรับบางคนที่ ถูกจับกุมตัวไปแล้วแล้วก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วด้วยเหมือนกันแล้วมันมีผลกระทบกับความรู้สึกของคนที่เคยโดนกระทำมาตรงเนี้ยคนที่เขากลัวเขากังวลนะคะเขาต้องทำยังไงบ้างอะคะทนายคะ
เราต้องเข้าใจก่อนนะอันดับแรกว่าการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นสิทธิ์ของทุกคน
ครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล
ครับ
แต่ถ้าเราในฐานะผู้เสียหายได้รับความกังวลใจนะครับได้รับความกังวลใจ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะปล่อยตัวออกมาแล้วอาจจะมาข่มขู่คุกคามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเราสามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลหรือยื่นคำร้องต่อพนักงานสอบสวนให้ เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวได้เนื่องจากผู้ต้องหาพยายามที่จะข่มขู่หรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
อืม
และพยานอาจจะได้รับอันตรายก่อนขึ้นสืบพยานซึ่งตัวนี้ผมเชื่อว่าถ้าพยานหลักฐานเพียงพอเช่นมีคลิปมีภาพมีอะไรที่ว่าเขามาข่มขู่
อืม
ศาลน่าจะ
รับฟัง
เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวครับก็น่าจะเข้าไป
อ๋อ
ขังไว้เหมือนเดิมครับ
อ๋อมีระยะเวลาไหมฮะในการที่เราจะไปยื่นขอ
ค่ะ
ไม่มีครับมันแสดงตัวเป็น
อ๋อ
อันธพาลเมื่อไหร่ก็ยื่นได้เมื่อนั้นครับ
อืม
แล้วถ้าบางคนที่ก่อนหน้านี้ในอดีตเขาเคยโดนทำร้ายแต่เขาไม่ได้มีภาพหลักฐานเก็บบันทึกเอาไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะสามารถทำอะไรได้บ้างไหมคะ
ก็ไปแจ้งความได้โดยอ้างตนเองเป็นพยานซึ่งเป็นประจักษ์พยานแล้วก็
อื ม
เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องรวมทั้งพยานแวดล้อมพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รู้เห็นเหตุการณ์ว่า มันเคยมีเรื่องมีราวกันแล้วเคยถูกทำร้ายจริงแบบนี้
อืม
ต่อให้มีคลิปมีอะไรก็สามารถอ้างตนเองเป็นพยานได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ถ้ามันนานมากบาดแผลมันก็หายอาจจะพิสูจน์ยากแค่นั้นเอง
อ๋อแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของพยานจะไม่ใช่ผู้เสียหาย
ค่ะ
ครับเป็นผู้เสียหายเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มัน ถ้าพูดถึงบาดแผลสมมติเราได้รับบาดเจ็บสาหัสเราบอกว่าเรารับบาดแผลบาดเจ็บสาหัสรักษาเกินกว่า20วันแต่เราไม่ไปหาหมอเลยเนี่ยมันก็ไม่มีผลของ
อ่า ไม่มีหลัก
ผลการใบรับรองแพทย์ใช่ไหมครับมันก็ไม่สามารถบอกอะไรได้อย่างนี้นะครับ
ครับ
อืมทนายคะแต่เท่าที่ได้ยินข่าวมาเนี่ยบางคนเขากลัวมากจริงๆนะคะถึงขั้นไม่ยอมที่จะออกไปที่ไหนเลยแล้วก็กลัวแบบเก็บเนื้อเก็บตัวพ่อแม่ก็ไม่ติดต่อกลัวจะรู้ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่ากลัวอยู่นะคนแบบนี้ เพราะว่าพอมีเรื่องมีราวเข้ามีเรื่องมีราวใครก็ไปถึงบ้านเขาได้หมดแบบนี้มันก็น่ากลัวจริงๆแหละ
ใช่
อืม
อืมอืม
ส่วนนั้นมันก็เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐเองแหละนะครับไม่คุ้มครองประชาชนอย่างจริงจังทำให้พวกนี้เหิมเกริมครับ
อืม ค่ะ
อืม
กับกรณีนี้เนี่ยนอกเหนือจากพฤติกรรมที่ทำร้ายร่างกายแล้วอะค่ะมันจะมีอีกหนึ่งพฤติกรรมก็คือการโพสต์ลงในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศศักดาต่างๆหรือแม้กระทั่งไปพาดพิงถึงคนมีชื่อเสียงตรงเนี้ยความผิดฐานความผิดมันจะมากน้อยยังไงบ้างอะคะ
ในเรื่องของประกาศศักดามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาไปพูดว่าอะไรแล้วเป็นการท้าทายหน่วยงานของรัฐฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า มันก็เป็นเรื่องมาตรการปราบปรามพวก มาเฟียอิทธิพลต่างๆนะครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องสามารถทำได้
อืม
ส่วนเรื่องไปพาดพิงบุคคลคนดังในวงการต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ คนดังเขาจะมองว่าเขาได้รับความเสียหายไหมหรือข่มขู่คุกคามเขาไหมเขาก็สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
อืมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวคนที่ถูกพาดพิงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะในฐานะทนายความอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขามีความกังวลใจคืออาจจะอยู่ในย่านนั้นหรืออาจจะเคยได้รับผลกระทบจากการกระทำของแก๊งโอริโอนี้ค่ะอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างไหมคะ
คือ ถ้าเราได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำร้ายร่างกายหรือบังคับหรือข่มเหงจิตใจเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเราอาจจะไม่กล้าไปแจ้งความแต่ตอนเนี้ย มันมีคนเปิดโปงให้เราแล้วมีคนกล้าแล้วมีคนดำเนินการให้แล้วก็ถือโอกาสนี้ไปแจ้งความเถอะ
อืม
ปล่อยปละละเลยไปเราก็เจ็บตัวฟรีอยู่ดีครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ควรจะปล่อยคนชั่วลอยนวลครับ
ครับครับ
ค่ะ มีอีกหนึ่งอย่างคือเจอสารสีม่วง
อ่า
ในการตรวจ ปัสสาวะด้วยอันนี้ก็จะได้รับโทษสูงสุดยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสารสีม่วงนั้นเป็นอะไรแต่ถ้าเป็นแค่เสพอย่างเดียวมันก็ โทษมันก็ไม่สูงครับ
อ
อื
ื
ถ้าเสพ
ม
ก็อ้างได้เนาะ
อย่างเดียวโทษไม่สูงศาลอาจจะสั่งให้ไปบำบัดก็ได้นะครับ
ถ้าไม่ใช่ว่าไปวุ่นวายกับเรื่องของการจำนงจำหน่ายอะไรอะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ